ไม่ได้ติดป้าย
สวยงามครับสวยงามโอ้ยสวยสวย งามครับสวยงามสวยงาม
เปิดสันเขื่อนยังไงเฮ้ยเขาเปิดนี่มา
โอ้มีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย
จะส่งไม่ปั่นแล้วเนี่ย
ป่าครับ เดี๋ยวได้รอด้วยนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยสวยงาม อันนี้หล่อมาก
อยู่ กันครับ
โอเค
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ
หันหน้ามา หันหน้ามาดิหันหน้ามา วาง วางกันแล้ว
เขาถ่ายรูปอยู่ อุ้ย
ใครเสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันอีกหนึ่งครั้ง แล้วจะรีแลกไปที่ปากทางนะครับ หนึ่งกิโลฝ่าสองกิโลครับรีแลกครับผู้หมวดสมศักดิ์ก็ไม่ต้องถ่ายก็ถ่ายภาพปู
โอเค
ครับผู้กองก็ถ่ายจะไปรอที่ด่านสกา เดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโอนะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ สาม